จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเธอได้รับหนังสือต้องสาปที่มีพลังไร้ขีดจำกัด สวัสดีครับผมช่อง Caracat คลิปนี้เป็นการสปอยหนังเรื่อง Hui Buh and the Witchs Castle ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับชมได้เลยครับ หนังเปิดเรื่องมาที่ปารีสในตอนกลางดึก แม่มดสองแม่ลูก มาเรีย และโอฟิเลีย ได้หนีฝูงค้างคาว ที่ตามล่าพวกเธอมาอย่างไม่ลดละ และค้างคาวพวกนั้นก็คือกลุ่มแม่มดชั่วร้ายที่นำทีมโดยเออร่า มันตามมาทวงของสำคัญ นั่นคือหนังสือต้องสาปที่แม่ขโมยมานั่นเอง ทั้งสองที่ถูกล้อมได้พากันหนีเข้าไปในตึกร้าง ก่อนที่แม่จะร่ายคาถา ดันตู้ไปขวางประตูเพื่อถ่วงเวลา เธอฝากหนังสือเล่มนั้นเอาไว้กับโอฟิเลีย ลูกสาวสุดที่รัก จากนั้นก็ใช้ชอล์กวาดเส้นอาคมขึ้นมา และแม่ก็บอกกับโอฟิเลียว่าจงอยู่นิ่งๆเอาไว้ จนกว่าพวกมันจะจากไป และเอาหนังสือเล่มนี้ไปที่ปราสาทเบอร์เกตที่ตั้งอยู่ในแถบชานเมือง และมอบมันให้กับคนที่ชื่อว่า Hui Buh เพราะเขาเป็นแค่เพียงคนเดียวที่จะสามารถช่วยเราได้ แต่โอฟิเลียก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเราถึงไม่ไปด้วยกัน แม่ตอบเธอจำเป็นต้องอยู่ที่นี่เพื่อทำบางอย่างที่สำคัญมาก และขอให้โอฟิเลียทำตามที่เธอบอกไม่เช่นนั้น โลกนี้มันอาจจะถึงกาลอวสานได้ หลังพูดจบแม่ก็ร่ายมนต์เพื่ออำพรางโอฟิเลียจากการมองเห็น ไม่นานนักพวกแม่มดก็บุกเข้ามา และบอกว่าส่งหนังสือมาเดี๋ยวนี้ ซึ่งแม่ก็ไม่ได้เกรงกลัวแม้แต่น้อย เธอหยิบนาฬิกาทรายวิเศษที่แอบขโมยจากคอของเออร่าขึ้นมา และเม็ดทรายพวกนั้นก็ไหลย้อนกลับไปอีกด้าน โดยที่ไม่สนใจแรงโน้มถ่วง เพราะมันคือตัวบอกเวลาที่พวกแม่มดจะสามารถออกมาที่โลกมนุษย์ได้ เออร่าเลยสั่งให้ลูกน้องพาตัวแม่กลับไปที่รังของมัน จากนั้นก็เริ่มค้นหาโอฟิเลีย เพราะเธอยังรู้สึกถึงพลังที่ซ่อนอยู่แถวๆนี้ เออร่าได้ค้นหาทุกซอกทุกมุมจนมาอยู่ตรงหน้าของโอฟิเลีย แต่ก็ไม่สามารถมองเห็นได้ เพราะถูกเวทมนต์บังตาไว้ เออร่าจึงเดินทางไปหาที่อื่นต่อ ส่วนโอฟิเลียที่รอดมาได้ เธอก็ขึ้นรถของชาวบ้าน และเดินทางมาตามที่แม่บอก จนเจอเข้ากับป้ายปราสาทเบอร์เกตที่อยู่ห่างจากที่นี่ไปอีก ยี่สิบห้า กิโล ที่นั่นมันเป็นปราสาทผีสิงที่อาศัยอยู่ด้วยกันทั้งหมด สามคน และคนแรกก็คือ Hui Buh ผีนักโทษจากยุคกลางที่อยู่ที่นี่มานานหลายร้อยปี ส่วนคนที่สองเขามีชื่อว่าบัตเลอร์ และเป็นพ่อบ้านที่ทำงานอยู่ในปราสาทแห่งนี้ และคนสุดท้ายเขาคือกษัตริย์จูเลียสที่สาม ตั้งแต่ที่เขาได้สูญเสียราชินีไปจากคำสาปของพวกแม่มดชั่วร้าย ความโศกเศร้าก็ได้กัดกินหัวใจ จนเขาไม่ลุกขึ้นมาปกครองแผ่นดินอีกเลย และทำให้มีข่าวลือว่าที่นี่เต็มไปด้วยคำสาปจนกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ผู้คนจะซื้อแพ็กเกจทานอาหารมาเพื่อสัมผัสประสบการณ์ขนหัวลุกและในขณะที่จูเลียตกำลังเล่าถึงความเป็นมาของปราสาทเพื่อบิวอารมณ์ให้ผู้ชมรู้สึกกลัวมากขึ้น เด็กอ้วนจอมขี้สงสัยก็เอาแต่คอยจับผิดว่ามันเป็นเรื่องที่แต่งขึ้น จูเลียตเลยเรียกให้ Hui Buh ออกมา เขามาในร่างของอัศวินหิ้วหัว และสร้างความตกตะลึงให้กับผู้ชมเป็นอย่างมาก แต่เด็กอ้วนกลับบอกว่ามันเป็นทริคมายากล จนจูเลียตหมดความน่าเชื่อถือ และทำให้ผู้ชมทุกคนขอตัวกลับไป โดยที่ไม่จ่ายเงินสักแดง จูเลียตที่เสียหน้าเลยต่อว่า Hui Buh อย่างหนักว่าเขาเป็นผีภาษาอะไรทำไมถึงหลอกคนให้กลัวไม่ได้ ในตอนนั้นเองเสียงเคาะประตูก็ดังขึ้น และเป็นโอฟิเลียที่เดินทางมาถึงแล้วนั่นเอง จูเลียตที่คิดว่าเธอเป็นผู้ชมเลยบอกว่าโชว์จบแล้ว พร้อมกับปิดประตูใส่ แต่ทันใดนั้นเธอกลับปรากฏตัวขึ้นที่ด้านในทำเอาจูเลียตและ Hui Buh ถึงกับประหลาดใจ เมื่อได้รู้ว่าเด็กสาวที่อยู่ตรงหน้า เธอคือแม่มดที่ตามหาพวกเขาอยู่ จูเลียตที่เสียภรรยาไปเพราะแม่มดเลยขับไล่ให้โอฟิเลียออกไป ส่วน Hui Buh ก็บอกว่าเขาไม่เคยรู้จักเธอมาก่อน จนเมื่อได้เห็นภาพของแม่ Hui Buh ก็จำได้ในทันทีว่าเธอคือมาเรีย น้องสาวแท้ๆของเขา และหมายความว่าโอฟิเลียก็คือหลานสาวของเขานั่นเอง พวกเขาเลยตัดสินใจให้ความช่วยเหลือเธอในทันทีกลับมาที่แม่มดเออร่า เธอตามร่องรอยต่างๆ จนมาเจอเข้ากับปิ่นปักผมที่โอฟิเลียทำตกเอาไว้ เธอจึงดมกลิ่นของมัน และพอที่จะเดาได้ว่ามันต้องเป็นปราสาทเบอร์เกตอย่างแน่นอน กลับมาที่บัตเลอร์ ขณะที่เขากำลังทำอาหารให้กับทุกคน โอฟิเลียก็ได้หยิบกระเป๋าใบใหญ่ออกมาจากกระเป๋าใบเล็ก และหยิบใบที่ใหญ่กว่าออกมาอีกทีหนึ่ง มันเป็นที่เก็บหนังสือต้องสาปที่ถูกซ่อนเอาไว้เป็นอย่างดี จูเลียได้ถามว่ามันมีความสำคัญตรงไหน ทำไมพวกแม่มดถึงอยากจะได้มัน ซึ่งโอฟิเลียก็ไม่รู้เช่นเดียวกัน เพราะเธอเพิ่งจะได้จากแม่มาเมื่อวานนี้ แต่ Hui Buh กลับรู้ชื่อของมัน มันมีชื่อว่าเนโคโนมิคอน หนังสือที่เต็มไปด้วยพลังลึกลับ มันมีหน้าตาและมักจะพูดอยู่ยงให้คนที่ครอบครองมันทำเรื่องที่ชั่วร้าย แค่ Hui Buh พูดคุยกับมันได้ไม่นาน หนังสือก็พยายามหว่านล้อมให้เขาลองเปิดอ่านมันเพื่อรับพลังที่ไร้ขีดจำกัด โอฟิเลียจึงดึงหนังสือกลับมาและเตือนทุกคนว่าห้ามทำตามมันเด็ดขาดจนเมื่อถึงตอนค่ำแม่มดเออร่าก็เดินทางมาถึงที่ปราสาทของพวกเขาเธอใช้เวทมนต์จับตัวโอฟิเลียขึ้นไปที่ห้องใต้หลังคา เออร่าได้ยื่นข้อเสนอว่าถ้าอยากจะให้แม่ปลอดภัยก็ส่งหนังสือเล่มนั้นคืนมาซะ ในตอนนั้นเอง Hui Buh ก็ปรากฏตัวขึ้น เขาท่องคาถาที่เขียนอยู่ในหนังสือแค่เพียงบรรทัดเดียวก็ทำให้พวกแม่มดถึงกับกระเด็นออกไป และทำให้ได้เห็นว่าพลังของหนังสือเล่มนี้มันร้ายกาจมากขนาดไหน โอฟิเลียเลยดึงหนังสือกลับไปอีกครั้งและสั่งห้ามไม่ให้ใครใช้มันอีกเป็นอันขาดถ้าท่องคาถาผิดแม้แต่นิดเดียวโลกนี้มันอาจจะกลายเป็นขุยผงเลยก็ได้จูเลียที่ตามขึ้นมาเลยถามว่าแล้วเราจะจัดการกับเรื่องนี้ได้ยังไง Hui Buh ตอบพวกเราต้องไปหาดีอันดาเธอเป็นแม่มดฝ่ายดีที่รู้วิธีทำลายหนังสือเล่มนี้แต่เขาก็ไม่รู้ว่าดีอันดาอยู่ที่ไหน โอฟิเลียเลยช่วยเสริมว่าทุกคนต้องช่วยกันปกป้องหนังสือถ้าพวกแม่มดชั่วร้ายได้รับหนังสือเล่มนี้ไปโลกทั้งใบจะกลายเป็นของพวกมันในทันทีจูเลียตที่ได้ฟังแบบนั้นก็โมโหแบบสุดๆและต้องการที่จะกำจัดแม่มดชั่วร้ายให้สิ้นซากทั้งสามได้รับปากว่าจะปกป้องหนังสือเล่มนี้และโอฟิเลียด้วยชีวิตถึงแม้ว่า Hui Buh จะไม่มีชีวิตอยู่แล้วก็ตามวันรุ่งขึ้นจูเลียตก็พาพวกเขามาที่โรงนาเพื่อใช้เครื่องบินในการเดินทางไปตามหาเดียนดาแต่ปัญหาก็คือมันนั่งได้แค่สองคนเท่านั้นบัตเลอร์เลยถูกสั่งให้เฝ้าปราสาทเพื่อดูแลความเรียบร้อยส่วน Hui Buh เขาสามารถหดตัวและอยู่ในช่องเก็บสัมภาระได้พวกเขาจึงออกเดินทางในทันทีทั้งบินข้ามป่าเขตร้อนภูเขาน้ำแข็งที่หนาวเย็นจนเมื่อถึงตอนกลางดึกโอฟิเลียก็สังเกตเห็นแม่มดหลายตนที่บินอยู่ตรงด้านล่างของเครื่องบินพวกมันกำลังไปรวมตัวกันเพื่อทำอะไรบางอย่างอย่างแน่นอนส่วน Hui Buh ก็ถูกเสียงของหนังสือเรียกหาจนเอื้อมมือเข้าไปคว้ามันและโดนฝาถังน้ำมันจนเปิดและทำให้น้ำมันค่อยๆไหลทะลักออกมาโดยที่ไม่มีใครรู้ตัวไม่นานนักเครื่องยนต์ก็หยุดทำงานและพวกเขาก็กำลังจะถึงจุดจบโอฟิเลียเลยช่วยร่ายคาถาเพื่อให้ใบพัดกลับมาหมุนอีกครั้งแต่มันกลับหลุดออกและทำให้พวกเขาพุ่งตกลงมาเร็วกว่าเดิมโชคดีที่จูเลียตเขาพอจะมีฝีมืออยู่บ้างเลยทำให้ลงจอดได้อย่างปลอดภัยที่หมู่บ้านกลางป่าแห่งหนึ่งมันเต็มไปด้วยความเงียบและไม่มีใครที่ออกมาดูเลยสักคนทั้งๆที่เสียงลงจอดของเครื่องบินมันดังสนั่นไปทั่วทั้งป่าพวกเขาเลยพากันมาที่บาร์แห่งหนึ่งและภายในนั้นก็มีชาวบ้านอยู่หลายสิบคนที่หยุดมองพวกเขาด้วยความสงสัยก่อนที่เจ้าของบาร์จะเข้ามาถามว่าพวกคุณต้องการอะไรจูเลียตเลยอธิบายว่าเครื่องบินของเราตกและต้องการความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนแต่ทุกคนก็เอาแต่นิ่งเฉยและไม่พูดอะไรออกมาสักคำจนกระทั่งโอฟิเลียได้บอกกับเจ้าของบาร์ไปตรงๆว่าแม่ของเธอที่เป็นแม่มดฝ่ายดีได้ถูกพวกของเออร่าแม่มดชั่วร้ายจับตัวไปและเธอก็กำลังตามหาเดียนดาเพื่อจัดการความชั่วร้ายให้สิ้นซากเจ้าของบาร์จึงมีท่าทีที่อ่อนลงเขาบอกว่าชาวบ้านที่นี่ก็ถูกแม่มดจับตัวไปเช่นเดียวกันและเขาก็เกลียดพวกของเออร่าเป็นอย่างมากดังนั้นจะยอมให้ความช่วยเหลืออย่างเต็มที่ทั้งเรื่องอาหารและที่พักทุกอย่างฟรีทั้งหมดโดยที่ไม่คิดเงินต่อมาทุกคนก็มาช่วยกันเข็นเครื่องบินเพื่อซ่อนจากการมองเห็นส่วน Hui Buh ที่อยู่ในห้องพักก็ได้ยินเสียงของหนังสือที่เรียกหาเขาอีกครั้ง Hui Buh จึงแอบหยิบหนังสือออกมาโดยที่โอฟิเลียไม่ทันรู้ตัวด้วยซ้ำก่อนที่เสียงกระจกแตกจะดังขึ้นจูเลียตเลยรีบตามขึ้นมาในทันทีและพบว่าโอฟิเลียได้ถูกพวกแม่มดจับตัวไปเสียแล้วทันใดนั้นเออร่าก็ปรากฏตัวขึ้นมันใช้พลังซัดพวกเขาจนกระเด็นและขู่ว่าถ้าอยากมีชีวิตอยู่ต่อก็อย่ามายุ่งกับเรื่องนี้ก่อนที่จะบินหายไปพร้อมกับหนังสือโดยที่ไม่รู้เลยว่ามันได้ไปแค่กล่องเท่านั้นส่วนหนังสือจริงๆยังอยู่ที่ Hui Buh และเขาก็ไม่คิดที่จะบอกเรื่องนี้กับใครเจ้าของบาร์เลยช่วยให้คำแนะนำว่าปราสาทของเดียนดา มันตั้งอยู่ในป่าใกล้ๆนี่เอง จูเลียนและ Hui Buh จึงออกเดินทางไปยังที่นั่นในทันที กลับมาที่แม่มดเออร่า เวลาที่เหลือบนโลกของเธอกำลังจะหมดลง แถมหนังสือต้องสาปก็ยังอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ ซึ่งมันก็ทำให้เธอร้อนใจแบบสุดๆ แต่ก็ไม่สามารถทำอะไรโอฟิเลียได้ เพราะเธอเป็นแค่เพียงคนเดียวที่รู้ว่ามันซ่อนอยู่ที่ไหน แต่ความจริงแล้วโอฟิเลียก็ไม่รู้เหมือนกัน ส่วนจูเลียนและ Hui Buh ดูเหมือนว่าพวกเขาจะหลงทางก่อนที่จะเจอเข้ากับป้ายที่เขียนว่าปราสาทเดียนดา และที่หมายของพวกเขาก็คงจะอยู่อีกไม่ไกลเท่าไหร่นัก เมื่อเดินต่อมาจนเหนื่อย ก็ได้พบกับกระท่อมหลังหนึ่งที่เปิดไฟอยู่กลางป่า แต่ก่อนที่จะเข้าไปจู่ๆบ้านหลังนั้นก็มีขางอกออกมา และเดินหนีพวกเขาตามมาด้วยกับดักที่ขังทั้งสองเอาไว้ในกรงไม้ ก่อนที่แม่มดขนมปังขิงจะปรากฏตัวขึ้น และเอาขนมเค้กของหวานต่างๆ มาให้ทั้งสองกิน Hui Buh ที่รู้สึกแปลกๆเลยถามแม่มดว่าจะทำให้พวกเราอ้วนเพื่อเอาไปอบกินใช่ไหม แม่มดตอบผีแบบแกมันกินได้ซะที่ไหน และที่สำคัญเธอก็ไม่ใช่แม่มดในนิทานหลอกเด็ก จูเลียตเลยเล่าแผนการของเออร่าให้ฟัง แม่มดเลยบอกว่าทุกอย่างมันจะเลวร้ายลงกว่านั้น ประตูนรกจะถูกเปิดออกอย่างถาวร ปีศาจและอสูรกายจะขึ้นมาเพื่อทำลายทุกอย่างทำเอา Hui Buh ที่ได้ฟังถึงกับเครียดไปเลยทีเดียว เขาขอตัวออกมาข้างนอก และถามกับหนังสือต้องสาปว่าจะจัดการเรื่องนี้ได้ยังไง หนังสือตอบแค่เปิดอ่านมัน และขอพลังที่ไร้ขีดจำกัด แค่นี้ทุกอย่างก็จบแล้ว แต่ Hui Buh ก็ลังเล และยังไม่ขอตัดสินใจในตอนนี้ ต่อมาแม่มดขนมปังขิงก็พาทั้งสองไปส่งที่ปราสาทเดียนดา เมื่อจูเลียนลองเคาะประตูก็มีดวงตาหลายสิบดวงปรากฏขึ้น มันถามเขาว่ารหัสผ่านคืออะไร แต่จูเลียตก็ไม่รู้ เขาตอบออกไปว่าผมมาตามหาเดียนดา ทันใดนั้นประตูก็เปิดออกและทั้งสองก็สามารถเข้าไปได้ซะอย่างนั้น ข้างในปราสาทมันเต็มไปด้วยแม่มดที่มีหลากหลายสายพันธุ์ ก่อนที่หญิงสาวรูปงามจะเข้ามาทักทายพวกเขา และเธอก็คือเดียนดา แม่มดฝ่ายดีที่มีพลังสูงที่สุดนั่นเอง จูเลียตจึงเล่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นให้ฟัง ซึ่งเดียนดาก็พอจะได้ยินข่าวลือมาแล้วบ้าง ว่าเออร่ามันยังไม่ได้หนังสือเล่มนั้นไปทำเอา Hui Buh ถึงกับมีอาการลุกลี้ลุกลน เพราะหนังสือเล่มนั้นมันอยู่ที่เขานั่นเอง เดียนดาเลยบอกให้ทุกคนดื่มน้ำสีเขียว เพราะมันจะช่วยเพิ่มพลังให้ แต่ความจริงแล้วมันเป็นน้ำแห่งสัจจะที่ผู้ดื่มจะพูดแต่ความจริง ซึ่งมันก็ทำให้ Hui Buh ยอมพูดทุกอย่างออกมา ก่อนที่เดียนดาจะเปิดเผยร่างที่แท้จริง เธอคือแม่มดเออร่าที่แปลงร่างมานั่นเอง และทำให้พวกเขาถูกชิงหนังสือต้องสาปไปอย่างง่ายดาย จากนั้นเออร่าก็สั่งให้ลูกน้องพาตัวทั้งสองไปขังเอาไว้ที่คุกใต้ดิน แต่จูเลียตก็ไม่ยอมง่ายๆ เขาโจมตีใส่แม่มดและขโมยไม้กวาดวิเศษ จนพากันหนีออกมาได้สำเร็จ จูเลียตที่ไม่พอใจเลยต่อว่า Hui Buh ไม่ยอมหยุดที่เขาแอบเก็บหนังสือเล่มนั้นเอาไว้ ก่อนที่แม่มดขนมปังขิงจะปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งเธอบอกกับทั้งสองว่าถ้าอยากจะชนะเออร่าพวกเขาต้องเชื่อใจกันแต่จูเลียตก็ไม่ได้คิดแบบนั้นเพราะแม่มดขนมปังขิงนี่แหละที่หลอกให้พวกเขามาเจอกับเดียนดาตัวปลอมแต่แม่มดก็ถูกหลอกมาเช่นเดียวกันเธอเลยช่วยวางแผนแปลงโฉมให้กับจูเลียตและทำให้หน้าตาของเขาดูคล้ายกับพวกแม่มดชั่วร้ายแต่ผลของเวทมนต์นี้จะอยู่ได้แค่ไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้นจูเลียตต้องรีบเข้าไปช่วยโอฟิเลียและเอาหนังสือต้องสาปกลับมาให้ได้กลับมาที่เออร่าขณะที่เธอกำลังเตรียมพิธีสำหรับการรับพลังที่ไร้ขีดจำกัดจูเลียตก็ใช้จังหวะนี้แอบแฝงตัวเข้ามาได้สำเร็จแต่ก็ไม่สามารถรอดพ้นจากสายตาของเออร่าไปได้แม่มดขนมปังขิงจึงใช้ตัวเองเป็นเหยื่อล่อเธอทำทีเข้ามารายงานว่าตอนนี้มันใกล้จะถึงเวลาทำพิธีแล้วและทำให้จูเลียตสามารถรอดมาได้อย่างหวุดหวิดพร้อมกับเวทมนต์แปลงกายที่เสื่อมลงพอดีจูเลียตได้พบกับโอฟิเลียและแม่ของเธอที่ถูกขังอยู่ที่คุกใต้ดินแต่พวกแม่มดก็เฝ้าเวรยามอย่างแน่นหนาเขาเลยส่งเสียงดังและล่อให้พวกมันตามเขาไปเปิดโอกาสให้ Hui Buh แอบเอากุญแจมาไขให้กับพวกเธอและสารภาพความจริงว่าทั้งหมดนี้มันเป็นความผิดของเขาที่ปล่อยให้เออร่าเอาหนังสือไปแต่โอฟิเลียก็ไม่ได้โกรธแม้แต่น้อยเพราะถ้าหนังสือยังอยู่ที่เธอเออร่าก็คงจะได้มันไปตั้งแต่ที่จับตัวเธอมาแล้วก่อนที่จูเลียจะวิ่งกลับมาเพราะเขาไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีและทำให้ทุกคนกำลังจะถูกแม่มดจัดการในตอนนั้นเองบัตเลอร์ก็ได้เข้ามาช่วยพวกเขาเอาไว้ได้ทันเพราะพ่อบ้านคนนี้เป็นผู้ปกป้องกษัตริย์นั่นเองจากนั้นโอฟิเลียก็ใช้เวทมนต์พรางตัวและพาพวกเขาแอบย่องขึ้นมาที่ด้านบนแต่เออร่าก็ดันหันมาเห็นพอดีเธอจึงคลายมนต์สะกดและสั่งให้พวกเขาลงไปในหม้อต้มเดี๋ยวนี้แต่ Hui Buh ก็มือไวเขาเข้ามาคว้าหนังสือต้องสาปและขู่เออร่าว่าจะใช้ไฟนรกเผามันทิ้งแต่เออร่าก็ไม่ยอมเธอขู่เขากลับไปว่าถ้าเผาหนังสือเธอจะจัดการทุกคนเดี๋ยวนี้ Hui Buh ที่ไม่รู้จะทำยังไงเลยส่งหนังสือให้กับเธออย่างง่ายดายเออร่าจึงรีบขอพรให้เธอได้รับพลังทั้งหมดที่มีจากหนังสือต้องสาปซึ่งมันก็ทำให้เธอรู้สึกได้ถึงพลังมหาศาลและสั่งให้ลูกน้องจัดการกับทุกคนซะแต่เมื่อได้คาถามันกลับกลายเป็นลูกกวาดซะอย่างนั้นเพราะโอฟิเลียได้วางกับดักเอาไว้เธอเคยขอพรกับหนังสือเล่มนี้มาก่อนให้คนชั่วร้ายที่มาขอพลังได้รับพลังแห่งความดีไปแทนและสิ่งที่ดีอยู่แล้วก็ขอให้ดีขึ้นไปอีกและนั่นก็ทำให้แม่มดทุกตนไร้ซึ่งพลังจนพวกเธอไม่สามารถทำร้ายใครได้อีกแม่เลยได้โอกาสสั่งสอนเออร่าไปหนึ่งทีและทำให้นาฬิกาทรายของมันร่วงหล่นลงมาแตกจากนั้นแม่ก็คลายมนต์สะกดให้กับทุกคนจนกลับมาสู่ร่างเดิมอีกครั้งหนังสือต้องสาปจึงไร้พิษสงไปตลอดกาลส่วนเออร่าและพรรคพวกของมันก็ถูกพาตัวไปขังไว้ที่คุกใต้ดินตลอดไป เดียนดาจึงได้กล่าวขอบคุณพวกเขาที่ช่วยโลกนี้เอาไว้ และทุกคนก็กลับไปที่ปราสาทเบอร์เกตและช่วยกันสร้างที่นี่ให้กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ดีที่สุดเท่าที่เคยมีมา ในตอนท้ายที่สุดเดียนดาก็ได้มอบของขวัญที่สุดวิเศษให้ นั่นคือราชินีที่จูเลียตเฝ้ารอเธอมาตลอดทั้งชีวิต ทั้งสองได้ครองคู่ และดูแลแผ่นดินนี้ด้วยกันเช่นเดิม ก่อนที่หนังจะจบลงแค่เพียงเท่านี้ สรุปคือแม่มดเออร่าเธอต้องการจะใช้พลังจากหนังสือต้องสาปเพื่อยึดครองโลก แต่แม่ก็ได้แอบขโมยมันมา และทำให้เธอถูกจับตัวไป โอฟิเลียที่เป็นลูกสาวจึงเดินทางมาหา Hui Buh จูเลียตและบัตเลอร์ พวกเขาเลยช่วยกันวางแผน จนสามารถกำจัดแม่มดเออร่าได้สำเร็จ และทำให้โลกนี้กลับสู่ความสงบสุขอีกครั้ง หนังเรื่องนี้ได้คะแนนจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี ที่ ห้าจุดสอง คะแนน และเว็บ Rotten Tomato ไม่มีคะแนนให้สำหรับหนังเรื่องนี้ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับ